นะครับ สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะ มาเรียนผนวกนะครับ ในรายวิชาการเขียนแบบ AutoCAD นะครับ แล้วก็การ คำนวณและเขียนแผนที่นะครับ อันดับแรกนะ ก็คือที่การบ้านที่ครูสั่งนะครับ ก็คือ การเขียนแบบหาโฉนดนะครับ อะไรก็ได้นะที่มีเลขโฉนดมีตัวอย่างของบ้านตัวเองนะครับ นะอันดับแรกนะ ให้เราไปที่นะครับ ระบบนะครับ พิมพ์ไปที่ Google นะครับ เว็บที่ดินนะ เราพิมพ์ไปปุ๊บ กด search ค้นหานะครับ เราไปที่ระบบค้นหารูปแปลงที่ดิน นะ จะมีอย่างนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็จะมี นะครับ กรมที่ดินระบบค้นหาแปลงที่ดินนะครับ เราจะมาหาแปลงที่ดินในโฉนดตนเองนะครับ ให้เราเลือกจังหวัดในหน้าโฉนดนะครับ บ้านใครอาจจะโฉนดที่ได้มานะครับ ตัวอย่างอาจจะเป็นจังหวัดอะไรก็ ระบุตามไปเลยนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะ ตรงนี้นะครับ จังหวัดอำเภอแล้วก็เลข ที่โฉนดนะครับ ของ อาจารย์กับบ้านคาเลขโฉนดก็ 4522 นะครับแล้วกดค้นหา ปึ๊บ มันก็จะมีแสดงมาในหน้าจอของอาจารย์นะครับ ก็จะมี เลขที่ระวางเลขที่ดินนะครับ เลขที่โฉนดที่ดิน นะ ปึ๊บ ทีนี้ เนื้อที่นะครับ5ไร่2งาน 9.1 ตารางวานะแต่ว่า ในโฉนดเราไม่ให้ความกว้างความยาวมา เราต้องแปลงให้เป็นระบบหน่วยตารางวานะครับ นะ หน่วยตารางวาก็คือของอาจารย์5ไร่2งาน 9.1 ตารางวานะครับ มา ก็คือคำนวณให้ดู ของอาจารย์5ไร่ 5ไร่2งาน 9.1 ตาราง วานะครับ 9.1 ตารางวาก็คือ5นะครับทำให้หน่วยเป็นระบบตารางวาทั้งหมดนะครับ ในเนื้อที่ของเราก็คือ5ไร่ก็คือ5คูณกับ400นะครับ ก็จะได้ 2,000 ตารางวานะครับ บวกอีก2งานก็คือ กี่ตารางวาครับ ก็คือ2งานก็คือ200ตารางวา แล้วก็บวก200แล้วก็บวกหน่วยท้ายของเราก็คือ 9.1 ตารางวา ก็จะได้เท่ากับ 52.209.1 นะครับ ทีนี้ เราได้หน่วยของเราแล้วนะครับ ให้เราไปที่ นะครับ ก็คือในตัวอย่างของอาจารย์ก็คือ อันนี้แบบคร่าวๆนะครับ เวลาเราพลอต ในโปรแกรม AutoCAD นะครับ เราก็จะ วาดเส้น polyline นะ ให้มันเป็นคลิกแล้วมันเป็นเส้นยาวเป็นกรอบนะครับ แล้วก็คำนวณแบบพิมพ์ คำสั่ง li นะครับ li เพราะนะ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี area ก็คือพื้นที่นะครับ พื้นที่นะ แล้วก็ length นะครับ ก็คือความยาว ก็คือความยาวของเส้นรอบรูปนะครับ ก็คือ 82 นะครับ คืออันนี้มันไม่ได้ระบุว่าเป็นวาหรือเป็นเมตรนะ เราแค่ทำให้เป็น หน่วยพื้นที่เฉยนะครับ นะ เวลาทุกอย่างพิกัดนะครับ ในเลขโฉนดมันจะมีวงกลม นะครับ วงกลมมานะ วงกลมตัวนี้มันจะมี ลูกศรนะครับ บอกเลขรหัสพิกัดต่างๆนะครับ ของเราก็ต้องใส่เหมือนกันนะ ครับ ทีนี้ให้เราไปที่เว็บที่ดินเหมือนเดิมนะครับ ให้กดปิดนะครับ แล้วก็พื้นที่ กรอบของเรานะ ปื๊ดแล้วทีนี้กดคำสั่ง print screen นะครับ print screen ก็คือ ตัวย่ออันนี้นะ มองไม่ชัด print screen ก็คือ มันเป็นคำสั่งแคปหน้าจอนะครับ ก็คือ PRTSC นะ ใน โปรแกรมของในคีย์บอร์ดของเราครับ กด print screen ปุ๊บ ไปที่โปรแกรม AutoCAD ที่เราวาดสร้างใหม่ นะ กด Ctrl V นะ แล้วก็กดวางปึ้ง ทีนี้ ให้เรานะครับใช้คำสั่ง polyline นะครับ กดวาดลงไปเลย ก็คือพิกัด แต่ละจุดนะครับ ไอ้เส้นขอบแดงพื้นที่ของเรานะ วาดไปเลย วาดทีนี้ ถ้าเราคลิกนะครับ เรากด move มันออกมา เมื่อ move ปุ๊บ ให้เราใช้คำสั่ง li นะครับเพื่อดูพื้นที่ นะครับ ในโปรแกรมนะครับ ก็คือว่า พื้นที่ในโปรแกรมนะครับ ได้ ตัวนี้นะครับ ที่อาจารย์คุม ทีนี้คือเวลาเราคำนวณเราคำนวณ2อย่างคือพื้นที่จริงนะครับ กับพื้นที่ใน AutoCAD ในโปรแกรมนะครับ ก็คือว่าพื้นที่ใน AutoCAD มันทำไมครับ ของจริงก็คือพื้นที่มันเยอะกว่าที่เราวาดนะครับ พื้นที่จริงเราแค่ของอาจารย์นะครับ ตัวอย่างก็คือ 2,209.1 ตารางวานะครับ ก็คือว่าสูตรของมันก็คือนี่นะครับ พื้นที่จริงนะหารด้วยพื้นที่จริงมันจะเอาค่าน้อยนะหารด้วยพื้นที่ใน CAD ของอาจารย์ก็คือ 666,666.6445 นะครับหารทีนี้เอาพื้นที่นี้หารปุ๊บแล้วถอด square root นะครับก็คือว่าของอาจารย์ได้ 2209.1 หารด้วย 666,666 นะครับ จุด6445นะแล้วถอด square root นะครับ แสดงว่าอาจารย์ได้ตัวเลขนะครับที่เราต้องทำการขยาย Scale นะครับ ก็คือเป็นการลด Scale ครับ ก็คือว่าลดไปด้วย 0.05756 นะครับแล้วก็พิมพ์ไปคำสั่ง sc นะครับแล้วคลิกแล้วก็ลด Scale ก็คือพิมพ์ 0.057564312 อาจารย์เอาละเอียดเลยปึ๊ดทีนี้พื้นที่เราจะได้เล็กลง เราก็ไปลองดูนะครับพื้นที่เราพิมพ์ li ดิปึ้งพื้นที่เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับของอาจารย์แล้วถ้าปัดเศษนะครับทีนี้เราพื้นที่ใน CAD กับพื้นที่ในโฉนดเราได้เท่ากันแล้วนะครับ ก็คือ 2,209.1 ตารางวานี้ก็ใกล้เคียงนะครับ ก็ทีนี้เราก็สามารถนะวัดความหน้าตัดของพื้นที่เราได้เลยนะครับ ว่าความกว้างความยาวมันเป็นเท่าใดนั่นเองนะครับนะเราก็จะรู้พื้นที่ของในพื้นที่ของเราครับ ต่อไปนะ ให้เราทำการวาดพอร์ตพิกัดนะครับเป็นตัววงกลมนะ ก็สัก 0.5 นะครับกำลังสวย แล้วก็ทำการ Copy ไว้ทุกมุมเลยนะมันจะมีเลขนะครับอันนี้ก็ลบไปก่อนนะครับบางนะครับ เราก็ใส่ฟอนต์ตัวอักษรอะไรตามปกตินะครับ ของอาจารย์ก็เป็นมันเป็นเลข 12 แล้วก็ 4866 ก็หนึ่ง นี่ก็ตามความเหมาะสมนะครับ พวกฟอนต์ Scale อะไรต่างๆนะ นะครับ อันนี้ก็เราจะสร้างมาในไฟล์งานแยกเลยนะครับ เป็นไงครับ ก็รูปแบบการเขียนแผนที่นะครับ ก็คือ